ท่านเข้าสู่ งานมหกรรมเปิดโลกการศึกษาเอกชน จังหวัดสงขลา ครั้งที่ ห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สัมผัสกิจกรรมเต็มรูปแบบของนักเรียนนักศึกษาและสถานศึกษาเอกชนที่มีคุณภาพสู่มาตรฐานสากล บัดนี้ได้เวลาแห่งการรวมพลังอันสร้างสรรค์และยิ่งใหญ่ของพวกเราชาวสมาคมการศึกษาเอกชน จังหวัดสงขลา ขอเสียงปรบมือต้อนรับพิธีกร
สวัสดีครับ สวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตลอดระยะเวลา สาม วันนะฮะสำหรับการจัดงานเปิดโลกการศึกษาเอกชน จังหวัดสงขลาครั้งที่ ห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ ร่วมไม้ร่วมมือกับสมาคมการศึกษาเอกชนจังหวัดสงขลาและองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาครับ วันนี้ดำเนินการมาถึงช่วงสุดท้ายของงานแล้วนะครับ วันนี้ผมอาจารย์ทักดนัยภูชัยสิริอาจารย์ผู้สอน สาขาวิชาการขายและการตลาดจากโรงเรียนพณิชยการหาดใหญ่ครับรับหน้าที่นำทุกท่านเข้าสู่พิธีปิดอย่างเป็นทางการครับ จังหวัดสงขลาของเรานับว่าโชคดีนะครับ ที่มีโรงเรียนเอกชนจำนวนมาก และเป็นโรงเรียนเอกชนที่มีคุณภาพ ร่วมกันรับผิดชอบทางการศึกษา โดยมีการจัดการศึกษาให้กับประชาชนทุกครั้งนะครับ ครั้งนี้ถือได้ว่าทางสมาคมการศึกษาเอกชนจังหวัดสงขลานะครับ ได้เปิดโอกาสให้กับเวทีแห่งนี้ ให้กับสถานศึกษาเอกชนในจังหวัดสงขลาครับ ได้มานำเสนอผลงานทั้งของคณะผู้บริหารคณะครูอาจารย์ ตลอดจนน้องๆนักเรียนนักศึกษาทุกคนครับ ได้มาเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ และก็เปิดโลกทัศน์ทางการศึกษาให้กับประชาชนทุกท่านครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแข่งขันทักษะวิชาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ครับ ตลอดจนการแข่งขันที่สะท้อนถึงศักยภาพของโรงเรียนเอกชนของเรานะครับ จนในวันนี้ทำให้มีน้องๆได้รับรางวัลยอดเยี่ยม ที่กำลังจะประกาศรางวัลให้ทราบในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้แล้วครับ อีกทั้งเวทีแห่งนี้ยังเป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้พวกเราชาวอาชีวะเอกชนนะครับ ได้มาแลกเปลี่ยนความรู้ทางด้านวิชาการก็ดีครับ ทางด้านวิชาชีพก็ดี เพื่อให้เยาวชนไทยของเราทุกคนได้เกิดความเข้มแข็งทางด้านปัญญา ตลอดจนเป็นการพัฒนาเพื่อสร้างสรรค์ชุมชนของเราให้เข้มแข็งและก็ยั่งยืนต่อไปครับ และนี่คือสิ่งที่เห็นแล้วว่าการศึกษาเอกชนนั้นพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง และกำลังจะก้าวสู่มาตรฐานสากลด้วยนะครับ และนี่คือพลังแห่งความสร้างสรรค์ของสมาคมการศึกษาเอกชนจังหวัดสงขลาขอเสียงปรบมือดังๆให้ครั้งหนึ่งได้ไหมครับ เอาละครับบัดนี้ขอนำทุกท่านเข้าสู่พิธีปิดอย่างเป็นทางการครับณโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญคุณคุณพัชระมิ่งแก้ว ท่านอุปนายกสมาคมการศึกษาเอกชนจังหวัดสงขลา ขึ้นกล่าวรายงานผลการดำเนินงานแก่ท่านประธาน และขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน ท่านนายกสมาคมการศึกษาเอกชนจังหวัดสงขลา คุณวิรัตจันเกิดบนเวทีขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านด้วยนะครับ
กราบเรียน ท่านวิรัตจันเกิดนายกสมาคมการศึกษาเอกชนจังหวัดสงขลา ที่เคารพอย่างสูงนะครับกับผมนายพัชระยิ่งแก้วอุปนายกสมาคมการศึกษาเอกชนจังหวัดสงขลา ในนามคณะกรรมการจัดงาน ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีปิดงานเปิดโลกการศึกษาเอกชนจังหวัดสงขลาครั้งที่ห้าประจำปีการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในวันนี้ การจัดงานเปิดโลกการศึกษาเอกชนจังหวัดสงขลาได้เริ่มมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนกระทั่งถึงวันนี้ รวมแล้ว สาม วัน โดยกิจกรรมมีการจัดนิทรรศการ การแข่งขันทักษะวิชาการ การประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ลูกกรุง ไทยสากล และเพลงสากล และและเพลงสากล ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ชั้นประถม ศึกษาจนถึงอาชีวศึกษา และครู รวมทั้งบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนเอกชนในจังหวัดสงขลา การจัดงานครั้งนี้สมาคมการศึกษาเอกชนมีวัตถุประสงค์ ที่ได้วาง วัตถุประสงค์ตามวัตถุประสงค์ที่ได้วางไว้ทุกประการ โดยได้รับการสนับสนุนจากบุคลากรและหน่วยงานอาทิองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา เทศบาลเมืองคลองแห สหกรณ์ออมทรัพย์ครูสงขลาจำกัด ผู้บริหารครูบุคลากร นักเรียนนักศึกษาของโรงเรียนเอกชนในจังหวัดสงขลาเป็นอย่างยิ่ง บัดนี้เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมขอเรียนเชิญท่านประธาน ได้กรุณามอบเกียรติบัตรและกล่าวรายงาน กล่าวปิด งานโลกเปิดโลกการศึกษาเอกชนจังหวัดสงขลาครั้งที่ห้าประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตามลำดับขอกราบเรียนเชิญครับ